สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูที่ดินอีกแปลงอยู่ที่หมู่บ้านกฤษดานคร นครชัยศรี หากท่านใดที่ขับรถเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้ท่านเข้ามาด้านถนนเพชรเกษม ผ่านหน้าป้อมรปภ.ท่านมาถึงวงเวียนให้ท่านเลี้ยวซ้าย เดินทางมาอีกประมาณ1 กิโล ที่ดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ติดถนนเมนในโครงการ บริบทพื้นที่เป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลง จากหน้าที่ดินท่านสามารถเดินทาง ได้ทางถนนเพชรเกษม แล้วก็ด้านถนนบรมราชชนนี ฝั่งตรงข้ามกับที่ดินเป็นสนามกอล์ฟในโครงการหมู่บ้านกฤษดานคร เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่สงบร่มรื่น มีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง พิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่หมู่บ้านกฤษดานคร นครชัยศรี ตำบลนครชัยศรี อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ที่ดินจะเริ่มต้นจากแนวเสาไฟต้นนี้ ที่ดินมีเนื้อที่ 389 ตารางวา
这次
จากหน้าที่ดินมีระบบไฟฟ้าระบบประปาผ่านหน้าที่เรียบร้อย
我真的睡着了。
โฉนดปลอดภาระพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่ง ที่ดินมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าทางทิศตะวันออก ที่ดินมีหน้ากว้าง 20 เมตร ลึก 78 เมตร 11,000 บาทต่อตารางวา ทั้งแปลง 4,279,000 บาท ขายต่ำกว่าราคาประเมิน ราคาประเมิน 18,500 บาท คุ้มสุดคุ้มกับเจ้าของใหม่อย่างแน่นอน ที่ดินสวยถมทั้งแปลง ท่านใดที่อยู่โซนของอำเภอนครชัยศรี หรือท่านใดที่อยู่ในเมืองหลวง ต้องการที่ดินซื้อไว้เพื่อสร้างบ้านพักอาศัย หรือจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร หรือจะซื้อไว้เป็นมรดกให้กับทายาท ที่ดินแปลงนี้เป็นอีกแปลงที่เป็นทางเลือกให้กับทุกท่าน เป็นที่ดินแปลงสวยในโครงการติดถนนเมน ในหมู่บ้านกฤษดานครผมมีที่ดินอีกหลายแปลง ให้ท่านเข้ามาเลือกชมเลือกดู ท่านสามารถเข้าไปติดตามเพจ TNM ขายที่ดิน มีที่ดินอีกหลายแปลงหลายโซน ที่ท่านสนใจที่จะช้อปปิ้งที่ดิน จากหน้าที่ดินท่านสามารถเดินทางออกไปยังสถานที่สำคัญ โลตัสนครชัยศรี 3.4 กม.สำนักงานที่ดินนครปฐมสาขาอำเภอนครชัยศรี 3.8 กม.องค์การบริหารส่วนตำบลนครชัยศรี 4.4 กม.พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย 5.4 กม.โรงพยาบาลสามพราน 6.9 กม.วัดสามพราน 7.9 กม.โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน 8.4 กม.ฟาร์มจระเข้สามพราน 13 กม.ท่านใดสนใจที่ดินสอบถามได้ที่ 0870168991 และ ID 5959TEE YouTube TNM2 Channel เพจ TNM ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
这次我真的睡着了。